สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พวกพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องปั้นข้าวเช้ามื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
ทอดน่องไก่
เอาเทค้าหนึ่ง
ตำบักหุ่ง
อิ่ม กินกิโล
ฮัลโหล
น่ะ
น้องแทนก็หากะนอนวังหันนี่พี่น้องเอ้ยตื่นเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีมาพี่น้องมามากินข้าวเช้าน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้านำกันเด้อ
แค่ตื่นไว้แท้อืม
ขึ้นมาเด้อเด้อ
โอ้ พามนั้น กินหายก็ตายหิวพี่น้องเอ้ย
มันหวาน
เฮ็ดอะไร
อืม อะไรให้อาป้อน ปากเค้กป้อนบ่ได้อืม
อืม
แซ่บบ่
อืม อืม
เหนียว
อยากบอกกินถึงพัก
มาไหมเจ้าค่ะ
กินก่อนแล้วเฮ้ยเฝ้ากินแล้วก็เฝ้าไป
เปียกเบิด
เยอะ
เปียกเบิดแม่ ลงกินกับเปียก
บ่แควดไปแซนบ่กินข้าวบ่
หาหาหมักทิน แม่บักเทศมันไปหาหมักทิน
กินข้าว
เด้อมาเด้อ
ดำนา ดำนาอยู่โคกมันเนี่ย
มาเด้อย่า
โอ้ย
โลนซะเอากิน
แน่ยังลงไปย่อน่ะ
หลายอย่าง
เอาทอดแล้วได้น้องไก่เฮาน่ะเฮามาเฮากะทอดแล้วได้
อืม
อืม
มามาสติ
เอ้าคือหายแต่แม่บักแทนวะ
อืม
เฮาคือบ่ได้วะ
มาเด้อ
เข้าใจงาน
เออ
มันห่วง
เฮาผัดบ่ได้ตายแล้วแนวนี้
ลงไปให้หน้าซื้อโบจับเกี่ยว
บุพี่ อ่าใหญ่มากินไว้นะกินแบบนั้นลูก
อืม
อืม
ส่วนกับบริษัท
แทน
เฮ้ยเจ้าได้ได้แล้วไปเถ่าให้เจ้าแล้ว
แทน ยัง
ยังเหรอ
เอา
ข่าวยังพันหายได้
เอา ไหนเห็นยังเอา
งัวก็ลงไปผูกพอแห้ง
เอาหักคนมาหักเงินหักคนมาหักเงินสามีเฮาพี่น้องอันนี้
เออย่างขึ้นไปจ้ะ
เอาไปเฮือนเฮาไปสี่บ่คือว่า เอาไปหนุ่งส่งบักคำน่ะ อุ้ย
แบบแว้มันตลาดเลยเนาะ
อืม
มันเอี่ยวคนงาม
ยังคือกระตึกอยู่
เตะกันเห็นเมื่อวานนี่ว่าศิลาบมันกินอยู่ นอนก็บ่เป็นนอนเอามาเอามาไปกินข้าวนะ
มาเห็ดไก่ด้วย
มันเป็นตากล้องลูกกินน้ำลังเฮาน่ะ
ต้มให้กินกินบ่เบิดมันว่างนะ
เอากินน้ำลังเนาะลูกเนาะ
โอ้ย
อืม
เอากินน้ำลัง อยากไปใส่ อุ้ยให้อากินข้าวซะก่อนแน่จังไปก็ได้ อาบ่กินข้าวอาได้สิมีแห้งอุ้ม
อะไรละป้อนเขา
อืมบ่มีแห้งอุ้มแล้วข้าวก็ท่านได้กิน
เอาจานลงไปปูอยู่ของกามพุ่น
อืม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  เออสิพาไปอยู่ดอกให้อาได้กินข้าวเอาแห้งซะก่อนคันแนวนี้น่ะเป็นลมตายโลดข้าวท่านได้กินนี่ เป็นลมตายคักๆสิตายก่อนบักแท่นคักๆคันแนวนี้นะเออบ่ตายซะ อือ ให้อากินข้าวก่อนจังไปเนาะ กินข้าวก่อนจังลงให้หน้าเนาะ นะลูกนะ
ได้ยินเสียงอีแล้วข่อยอ้วน
นะ อืม
เหมือนแล้วปิ่นมาเหมือนเงินมากิน
อืออืออือ อากินข้าวก่อนจังไปใช้นกบังคับเด้ซะลูกนกเด้นก นกห้ำเด้
คืนเอาไว้
นกห้ำ
ยำแหลกคักไร
หากะนอนวังได้นี้ตื่นเลย เอา ตีเขียวฮักคะแนวนี่นะ ปักแท่นเฮียนนี่ไซบดีเด้อ กูสิตีเขียวมึง
มันยับบ่ได้มันจะทำใหญ่เกิน
ไปสิมาตีเขียวน้องแท่นพี่น้อง
มันหยำหึง
บ่มันหยับบ่ได้
อืม อืม
กินคำใหญ่ได้ไหม
ว้าวเฮงเฮ็ด
มันหยับบ่ได้มันให้คำใหญ่บ่ได้ เออ
เอามันขามันบ่หยำก็อมไว้ บึ้มบึ้มใส่บึ้มก็กินน่ะ
เอาเอาเอา เอาโอ้ยหามเอ้ยอย่าเฮ็ดแต่อาลูก โอ้ย อืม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  บ่ มึงได้ โอ้
มันสูเลย
มันโซกปรก มันทกกปรก
โอเค
มาคืออยู่ละ น่ะ
เอาน่ะไปป้อนน่ะจ้อง
ชัวร์ ลงไปเกี่ยวข่าวน้ำเขาโลดคันแนวนี้นะ ไปโลดไปเกี่ยวข่าวผู้ ไปเกี่ยวข่าวน้ำเขาโลดบ่ต้องอยู่น้ำอาคันแนวนี้นะ ดื้อ
ทำสิไปบ่
มึนหูมึนตา
ไปบ่ ไปบ่เกี่ยวเขาน่ะ
งามสิไปเกี่ยวข่าวบ่ลูก ฮะ
บ่ มาแฮะแล้วไปบ่
ไปบ่เกี่ยวข่าวนะไปโลดบ่ต้องอยู่น้ำข่อย
นี่ข้าว
ดื้อนะ
ตอนเที่ยงอีพอกูมาเฮ็ดกินนะ
ตอนเที่ยงมีเมนูยังวะ
ขาไก่ โลดโลด
น้องดีแท็กนะถือปีมาให้เรียบร้อยมาแกงใส่ไก่อยู่สั่นเขาสิตำหุ่งสู่เพิ่นกินยังสิมาว่าแกงใส่ไก่
แขกมันแห้ง
เพิ่นจะลงเอาไก่เพิ่นเลย
เช้าตำมังหุ่ง
เรื่องงู
เที่ยงตำมังหุ่งแลงตำมังหุ่งโอเคไหม
เพิ่นสิลงเอาไก่เพิ่น
แขกมันแห้งฉลาด
ตำมะฮุงก็กิน
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ
ฮะ เมื่อวานนี่กะบ่จักตีปากบ่จักยุ้มผมนั่นนี่แหละเอ้อนอนเลยห้าไอ้เพิ่นห้าไอ้แห่งกะเฮ็ด
อ่ะสบายดี พี่น้องไงลูก เอออืม
จ้าเขียนมาแต่ใช้
อันนี้เกลือไก่นี่ลูกอ่ะอันนี้
อ่ะเกลือไก่ลูกอือ อือเกลือไก่แล้วลูกเขาก็เกี่ยวเลย มีกินอยู่ดอกอืมปอนลงลูกอ่ะปอนลงปองใหญ่ๆแน่ ปองใหญ่ๆลูก อืม อืม
กูก็ได้กินน่องไก่ได้นี่
สิเกลือไก่ อ่ะพี่น้องเอาลงลูกเอาลงปอง
โอ้เอาเนาะชู
ป้า <laughs> คำเขา เอาให้ไก่กินลูกเอาให้ไก่กินเอาให้ไก่ เอาให้ไก่อย่าเห็นแนวนั้นไก่สิขึ้นเที่ยง
มุนปีก
กูเริ่มมีวิตามินหายจ้ะ
หมุนปี แบบนี้ก็หมุนได้คือกัน
หืม เอามาลูก นี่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 
เลื่อนหมุน
นี่นี่นี่
อืม
น่ะ
ไปกินน้ำแม่มึง ตีไปหาใหม่
ช่องระวังไก่ต่อตาลูกลูกขึ้นมาไก่สิต่อตา
เอาเอาเอามาแล้วมาแล้ว ปั้นต่อยไม้น่ะ อ่า
อืม อืมจับได้พอจับ
เฮ้ยตัวดื้อนะ
กินโลดไม้มึงน่ะบึ้มบึ้มเขาโลดบ่ต้องกระเจียวมัน นั่นแล้วจะให้บักแขกนะ ตัวสีด่างก็อ่า
แม่บักแท่นก็ตำหน่อยเนาะมักหุงนะ
แล้ว
โอ้ย
จำเอาไม้ก็ต้องสีดดอก
อืม
เอา
เงินเดี๋ยวจะชิบหน่วย
ตอนนะเป็นคนร้ายตำหน่อยเป็นคนหน่อยมันตำร้าย
ตำยางเห็ดยางก็ให้มันเหลือกินโลด
ตำปี
เหลือกินจังว่าอิ่ม
เอานี่ลูกเอานี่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 เกลือไก่นี่ พี่น้องบ่เอาบ่น้องแทนนี่โอ้ย
พามพามสิโยกหาย
บ่ให้ซื้อให้ขายดอกเอาไปซื้อๆโลดไงอยากสิก็นำเอา
โอ้ย เอฟ ซี ว่าคันเอาไปเลี้ยงไงแล้วบ่ให้มาเอาคืนเด้อว่าซั่น
เอาแล้วเฮ้ย
พี่บ้าเนาะพี่น้องเลี้ยงใหญ่ว่าสิอยากไปได้คืนเนาะ
มันมาเองมันดอก
ตะบ้าสำนี่นะ บ่ฮู้ซ้ำ
เซอะเซอะ
เบิดพี่น้องเด้อแต่ไล่ถวยล่าแล้วเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่
กูต่อตาร้านกูหนึ่งกูลงไปสี่แข่งสี่ขาก็โหลดแล้ว
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสบายด
แล้วแต่สิแล้วตาปะแตก
ี